ชาวเขมรโวยเดือด ไม่สน ไอ เอฟ เอ็ม เอ แบน ลั่น กัมพูชาพร้อมที่จะแบนไทยเช่นกัน หากบรรจุมวยไทยในซีเกมครั้งหน้า ถ้าประเทศไทยบรรจุมวยไทยในซีเกม สองพันยี่สิบห้า เราก็จะไม่ขอเข้าร่วมเช่นกัน ในเมื่อเราไม่ได้ใช้ศิลปะการป้องกันตัว พวกเขาก็ไม่ควรได้เช่นกัน สวัสดีครับท่านผู้ชม หวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุขตามอัตภาพกันนะครับ แล้ววันนี้ทางเราก็มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยครับ ยังคงเป็นประเด็นที่หลายฝ่ายให้ความสนใจกับการที่ประเทศกัมพูชา เจ้าภาพการจัดการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบสาม ออกมาประกาศว่าจะไม่ขอใช้ชื่อมวยไทยในการแข่งขันหนนี้ โดยจะใช้ชื่อว่ากุนขแมร์ที่ถือว่าเป็นกีฬาประจำชาติของพวกเขาแทนนะครับโดยทำให้ทางสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ หรือ ไอ เอฟ เอ็ม เอ นั้นไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนชื่อใหม่ครั้งนี้ เพราะตามระเบียบของสหพันธ์ซีเกมก็มีระบุไว้ว่ากีฬามวยไทยและคิกบ็อกซิ่งในซีเกมจะต้องใช้ชื่อมวยเท่านั้น พร้อมทั้งสั่งแบนทุกชาติหากเข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งดอกเตอร์ศักดิ์ชัยทัพสุวรรณ ประธาน ไอ เอฟ เอ็ม เอ ได้กล่าวเสริมว่าเราได้ส่งจดหมายแจ้งไปยังประเทศสมาชิก แล้วหากประเทศใดส่งนักกีฬาเจ้าหน้าที่เข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ จะโดนแบนทั้งในรายการเวิลด์เกม เอเชียนอินดอร์ และมาเชียลอาร์ตเกม รวมถึงมวยไทยชิงแชมป์โลกด้วย ขณะที่ทางประเทศไทยก็ออกมาประกาศอย่างชัดเจนว่าจะไม่ขอส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันมวยไทยสมัครเล่นที่จะใช้ชื่อว่ากุนขแมร์ที่ซีเกม สองพันยี่สิบสาม ซึ่งทางกัมพูชาตั้งเป้าบรรจุเอาไว้ที่ สิบเอ็ด เหรียญทอง แต่อย่างไรก็ตาม วัดจำเริญ เลขาธิการคณะกรรมการจัดการซีเกม สองพันยี่สิบสาม หรือ ซี เอ เอ็ม เอส ซี โอ ได้ออกมายืนยันกับโพสต์ขแมร์สื่อชื่อดังบ้านเกิดว่าจะยังคงใช้ชื่อกุนขแมร์ในการแข่งขันมวยไทยสมัครเล่นเหมือนเดิม แม้ทางไทยจะไม่พอใจและไม่ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขัน แต่กุนขแมร์ก็ยังจะเป็นกีฬาแข่งขันในซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง อย่างแน่นอน เขากล่าวต่อว่าเราสามารถจัดการการแข่งขันได้ตามกติกาที่ว่ามีสี่ชาติที่เข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งตอนนี้มีประเทศที่สนับสนุนเราได้แก่ อินโดนีเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ ลาว เมียนมา และมาเลเซีย ดังนั้นเราจึงไม่สนใจว่าใครจะไม่มีส่วนร่วมในเกม พร้อมกันนี้ทางกัมพูชายังยืนยันที่จะแบนประเทศไทยเช่นกัน หากบรรจุมวยไทยในซีเกมครั้งหน้า ถ้าประเทศไทยบรรจุมวยไทยในซีเกม สองพันยี่สิบห้า เราก็จะไม่ขอเข้าร่วมเช่นกัน ในเมื่อเราไม่ได้ใช้ชื่อศิลปะการป้องกันตัวของประเทศ พวกเขาก็ไม่ควรได้เช่นกัน โดยเขากล่าวต่อว่าเราก็ยังคงตั้งใจที่จะพัฒนาศิลปะการป้องกันตัวของเขมร ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบการแข่งขันใดๆ เพราะกีฬาซีเกมก็เป็นการแข่งขันระดับชาติที่ต้องยึดหลักเอกลักษณ์ของชาติเรา เลขาธิการกรรมการจัดการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบสาม กล่าวนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นชาวกัมพูชา รวมถึงชาวอาเซียนบางส่วนกันว่า พวกเขานั้นจะมีความคิดเห็นเช่นไรต่อประเด็นดราม่าดังกล่าวนี้นะครับ โดยไปเริ่มที่ความคิดเห็นชาวอาเซียนท่านแรกเขาได้กล่าวว่า กัมพูชาควรหยุดเรียกร้องเพื่อนบ้าน แล้วหันหลังกลับไปเพื่อเดินหน้าต่อไป ไม่มีใครขโมยวัฒนธรรมของคุณไปหรอก แค่พัฒนาอย่างสร้างสรรค์ แล้วต่อยอดจากของเก่าไม่ได้หรอ ความคิดเห็นต่อมาจะเป็นชาวกัมพูชานะครับ เขาได้กล่าวว่า เราเป็นเจ้าของศิลปะการต่อสู้นี้ เรามีสิทธิ์ตามกฎหมายมากพอ ที่จะใช้ชื่อศิลปะการต่อสู้เขมร คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่มีใครต้องการเหรียญรางวัลสำหรับกีฬา โดยไม่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติ ช่างเป็นผู้แพ้ที่เจ็บปวดกับการเป็นคนเขมร ความคิดเห็นต่อมาครับ มันเป็นสิทธิ์ของแต่ละประเทศ ทำไมไทยถึงปิดกั้นสิทธิ์ของกัมพูชา คอมเมนต์ถัดมาครับ คนไทยชอบก๊อปเอาของคนอื่นเสมอ แม้แต่วัฒนธรรมก็ยังก๊อปปี้เรามา ความคิดเห็นชาวกัมพูชาท่านถัดมาได้กล่าวว่า ในฐานะที่ฉันเป็นชาวเขมร ฉันจะสนับสนุนสหพันธ์ให้ใช้ชื่อกุนขแมร์แทนมวยไทย ความคิดเห็นถัดมาครับ เขมรควรหยุดการสู้รบในประเทศไทย แล้วหันไปหาพันธมิตรจีนและยุโรปของเราดีกว่า ดังนั้นเราจึงมีโอกาสที่จะส่งเสริมศิลปะการป้องกันตัวของเขมรให้แพร่หลายมากขึ้น ความคิดเห็นถัดมาครับ ถ้ารักวัฒนธรรมตัวเองจริงก็ตอบตกลง ทำไมคนไทยถึงไม่ยอมรับต่อไปว่าพวกเขาปล้นวัฒนธรรมเขมร ความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดของผู้คนก็คือการไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองต่ำ ความคิดเห็นชาวเขมรท่านถัดมาได้กล่าวว่า เขมรต้องพูดเรื่องประวัติศาสตร์ ดังนั้นเราต้องเข้มแข็ง ค้นหาผู้ค้นคว้าประวัติศาสตร์ศิลปะการต่อสู้ของเขมร และออกกฎหมายให้แตกต่างจากไทยโดยเฉพาะเรื่องการแต่งกาย ความคิดเห็นถัดมาครับ พวกเราชาวกัมพูชาไม่เคยคิดทะเลาะกับใคร และเห็นคุณค่าเพื่อนบ้านของเราเสมอ แม้เราจะรู้ว่าเขาลอกเลียนแบบจากพวกเรา และเราเป็นเจ้าของดั้งเดิมก็ตาม เรามักจะคิดว่ามันเป็นเรื่องของอดีต คอมเมนต์ถัดมาครับ เราสามารถนับพวกเขาเป็นเพื่อนบ้านได้ แต่เราต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์ด้วย ไทยเกิดในปลายศตวรรษ และกัมพูชาเกิดก่อนพศรวมถึงอักขระบางส่วนก็มาจากเขมร ดังนั้นเราจึงเปลี่ยนวัฒนธรรมไม่ได้ และวัฒนธรรมเขมรก็เข้าครอบงำพวกเขา ความคิดเห็นถัดมาครับ ถึงเวลาแล้วที่จะสร้างแผนงานใหญ่ของเราเอง และเสริมสร้างศักยภาพของอนุญาโตตุลาการ ให้มีทักษะการพิจารณาคดีที่ชัดเจน ความคิดเห็นถัดมาได้กล่าวว่า หากคนไทยใช้คำดังกล่าว ไม่มีปัญหา การแข่งขันในกัมพูชากับผู้เล่นชาวฝรั่งเศส และชาวต่างชาติจำนวนมาก ฉันสนับสนุนศิลปะการต่อสู้เขมร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศิลปะการต่อสู้แบบเขมร ศิลปะต่อสู้แบบเขมร คอมเมนต์ถัดมาครับ เราควรเยาะเย้ยประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมาครับ ผู้ชายคนนี้ทำเงินจากการชนะมวยไทยหนึ่งครั้ง ได้มากกว่าที่พวกเขาทำมวยเขมรตลอดก่อนหน้านั้น ดูไม่ยากว่าเขาจะเลือกใคร คอมเมนต์ถัดมาครับ ศิลปะการต่อสู้แบบเขมรเป็นของคนเขมรและชาวกัมพูชา ส่วนความคิดเห็นถัดมาครับ เขาได้กล่าวว่า ทำเวทีท้องถิ่นให้ดังไปถึงต่างชาติ ไม่ต้องพึ่งคนดัง เพราะตอนนี้ประเทศเราก็ดังไปถึงต่างประเทศแล้ว โดยเฉพาะนครวัดมรดกโลก คอมเมนต์ถัดมาครับ เพื่อชาติและรักศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิมของเขมร คุณต้องเลือกศิลปะการต่อสู้แบบเขมร เม้นต์ถัดมาครับ เขาไม่มีโอกาสในอนาคต เพราะคนของคุณทำผิดนโยบายซีเกม โลกจะคว่ำบาตรกัมพูชา คอมเมนต์ถัดมาครับ ไปเมืองไทยถ้าอยากมีอนาคตที่ดีกว่ากัมพูชา ต่อให้โดนด่า จะแก่เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่มีเงิน คนด่านั้นเขาไม่ได้จ่าย ส่วนความคิดเห็นถัดมาได้กล่าวว่า เอาประเทศชาติเป็นเรื่องใหญ่ ความคิดเห็นถัดมาจะเป็นชาวกัมพูชาท่านสุดท้ายนะครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้เขาได้กล่าวว่า อะไรที่เขาไม่อยากเข้าเราก็ไม่บังคับเขา เราก็ไปบังคับเขาไม่ได้ เพราะเขาเห็นแก่ตัว ความจริงก็ยังเป็นความจริง ถ้าเราพยายามยังอยากให้เขามาก็ไม่มีประโยชน์เท่ากับเราอ้อนวอนเขา เราควรจัดงานใหญ่ด้วยตัวเอง ตอนนี้ฉันเห็นว่ามีผู้สนับสนุนมากมายในพื้นที่ของเรา ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นชาวกัมพูชา รวมถึงชาวอาเซียนบางส่วน ที่มีต่อประเด็นดราม่าดังกล่าวนะครับ ท่านผู้ชมนะครับฟังแล้วรู้สึกเช่นไร อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แต่สำหรับตอนนี้แอดมินเองนั้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ